องค์พ่อตี่จั่งอ๊วงมหาโพธิสัตว์นำพาเหล่าลูกหลาน ทำบุญสร้างกุศล ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เพื่อสืบทอดพระศาสนา เจริญบุญกุศลในธรรมจรรโลงคุณงามความดีสาธุ พระโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วงได้นำพาเหล่าลูกหลาน ปล่อยสัตว์ปล่อยงูแก้กรรมอาฆาตพยาบาทจองเวร ขอปลาไหลนี้เป็นตัวแทนของงูเป็นนิมิตหมายสื่อถึงความอาฆาตพยาบาทจองเวรทั้งหลาย และขอให้สัตว์นี้ปลาไหลนี้มีสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป สืบเนื่องต่อไปไม่ต้องถูกประหัตประหารเข่นฆ่าให้ตาย สอง ขอให้ปลาไหลนี้ สัตว์นี้ปลานี้มีความสุขมีอิสรภาพ มีอิสระในการใช้ชีวิตเป็นของตนเอง ไม่ต้องถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวจองจำ สาม ข้าพเจ้าและเหล่าลูกหลานได้แก้ทุกข์แก้เคราะห์ภัยให้กับสัตว์นี้ ปลาไหลนี้ กบนี้ ปลาไหลนี้เกิดความสุขกายสบายใจชื่นใจ
ทายอยู่ค่ะทายอยู่ ทายอยู่ค่ะ
ด้วยกุศลนี้ขอปลดปล่อยไถ่ถอนสิ่งที่จองเวรอาฆาตพยาบาทมาตร้าย
ทายอยู่ค่ะ
ปองลายผู้อื่น ผูกใจเจ็บ
เจ้า
อยากแก้แค้น ไม่พอใจ เจ็บใจไม่หายจะเอาคืนเข่นฆ่าสาปแช่ง
ค่ะ
สิ่งที่ไม่ดีเป็นบาปเป็นความชั่วร้ายเหล่านี้ที่มาครอบงำให้หลงไหล พันผูกให้จมปักหลงไปกับมิจฉาทิฏฐิ ทั้งตนเองและผู้อื่น อกุศลกรรมต่างๆนี้ขอไถ่ถอนคืนสู่ธรรม ข้าพเจ้าและเหล่าลูกหลานขอสำนึกผิดที่ได้ทำอกุศลกรรม ล่วงเกินเบียดเบียนต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
อุ้ยตกตกตก
ไม่ว่าทั้งร่างกายหรือจิตใจ ทางตรงหรือทางอ้อม ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว ที่ระลึกได้และระลึกไม่ได้ ชาตินี้หรืออดีตชาติ บุพกรรม กรรมอดีตชาติ กรรมชาติปัจจุบัน และกรรมปัจจุบันนี้ ภาวะธรรมใดภาวะธรรมหนึ่ง ได้สร้างวิบากกรรมด้วยกายวาจาใจนี้เป็นอาจิน
นี่เนาะอ่า
ขอไถ่ถอน
เนาะอ่าเรามาปล่อยปลาไหลเนาะปลาไหลเราก็เป็นตัวแทนของงูเนาะตัวแทนงูในการปล่อยความอาฆาตพยาบาทจองเวรอะไรต่างๆเราก็ถ่ายถอนส่วนอันนี้เป็นชีวิตเราก็ไม่ให้เขาถูกประหัตประหารให้เขามีชีวิตที่เป็นอิสระเนาะให้ชีวิตให้ชะตาเขามีชีวิตรอดอยู่ต่อไปอันนี้ก็โดยกุศลนี้ก็ขอให้
คืนสู่ธรรม
ลูกศิษย์ทุกคนที่ได้ ที่ได้ร่วมบุญกุศลนะกับอาจารย์ก็ได้กุศลนี้แผ่ให้กับเจ้ากรรมนายเวรตัวเองเนอะ
เอ่อหมูที่อยู่ไหน คุณไม่ปล่อย ไม่ได้ปล่อยข่าวเดี๋ยวหมดนะ มันไม่ได้มีเยอะ
เพราะว่าน้องอยู่ในน้ำไงค่ะน้องอยู่
ไม่ได้มีเยอะ
ไปน้ำน้ำสามอ่ะสี่สี่ไว้เป็นของครู หมดเออสี่ตัวเวียง เวียงห้าโต๊ะก็ได้อันนี้มันเต็ม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เต็ม
เวียงห้าโต๊ะ ไว้ดูของครู
ห้าตัวห้าตัว
เดี๋ยวไม่พอ
บอม
ปล่อยยัง เอาไหม น้องนัท นัท ไปเอาเลยไปเอาตัว
ไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆบอกเลย เข้าไปไม่ต้องอาย เรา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 จะทำดีไม่ต้องอาย ตอนนั้นใจดีเขาไม่กัด
เอาสองตัวครับ
ตกตัวนึงเนี่ยตัว ตกกาไม่ไหนเลย
ไอ้สองอ่ะ
ตัวนึงอ่ะออกจากถุง ฮะ
ดีลั่นดีลั่นโอเคครับ
ได้นะให้เขาปล่อยก็ได้นะใครอยากลงไปปล่อยก็ได้
มีห้าตัวแม่เอ้ย
เอานี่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 ป๋าป๋า
เก็บใส่ยัง เก็บใส่ยังเก็บใส่ยัง
เอาดีลั่น
พ่ออธิษฐาน
สิบบาทนะครับหมดนี่
มันอย่าไปเข้าจมูกเขานะ
เอ๊ะเรียบร้อยแล้ว
เออปล่อยนี่ปล่อยตรงไหน
เดี๋ยวไอ้เขียนพวกนั่นยัง เอาเขียนละไอ้นัดมานี่แล้ว
พี่เซนนพดล นี่รวมรวมอธิบาย
ใครก็ได้ที่เข้าไปหนึ่งคน
ตัวเลยใช่ไหม
มันหมดแล้วไปให้ทอมทำมึงมาแล้ว เทียนเทียนเอาเทียนมา
แยกให้มันอีกตัวไหม
พี่ทอมน้ำสามตัว
น้ำสามตัวนี้ตัวเดียว
บอมเดี๋ยวเป็นตัวแทนเดี๋ยวปล่อยสามตัว ของเขาสามตัว
นี่เลยร้องกันอีกแล้ว สิบบาท
โอ้ จ่ายแล้วใช่ไหมพี่ฝากถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวพี่ไปปล่อย
จ่ายแล้วจ้ะ ถ่ายคนหนึ่ง ให้น้องดาวเป็นตัวแทนปล่อยเลย
ของพี่น้ำสามตัว
อยู่ที่บอมละ
บอกเขา
เดี๋ยวถ่ายรูปให้น้องดาวเป็นตัวแทนปล่อยให้
ไป ไปเอาเนี่ยเอาเทียนไปหนึ่งถุงแล้วอธิษฐานแล้วก็ยิน
กี่ตัว ตัวเดียว
ปล่อยปลาไหล
มันทำมันยังเห็นตัวเองตัวเองเอาตะกร้ามาเอามาสองอันเหลืออันเดียว
อันสองอันสิ
ไหนละ
ทั้
งหมดแล้ว
ยังไม่มาเหรอ โอเคยังไม่มาเหรอ
ไอ้กี่ตัวตัวเดียว
คือปลาทองปล่อยแล้ว
ถึงวัดแล้วแต่ว่า
เออไอ้อีจะปล่อยมาให้อี
ต้องให้นัตตี้มา
เออตัวนี้ฟังกันตัวเดียว มาเก้าตัว
ดื้อเหมือนนะอีเลยอีเลยแมวดื้อ
เจอไหมเจอวิธีการปล่อยปลาไหลใช้อธิษฐานฐานจิตยังไงคะ
ปล่อยปลาปล่อยปลากำลังใกล้เสร็จ
ปลอดภัย ให้ปลอดภัย
ยังยัง
ให้แบบแข็งแรง
ปลาทอง
เออ รุ่นครูบาอาจารย์ต้องอย่างนี้ มือก็ไปจับ
ยังไม่รู้เลย
ปลาอะไรแล้วมันบอกมันตกตกไปล้าง หัวแก
โอเคนะ
ที่ยังไม่ได้ทำตัง ก็มุทิตาจิต มุทิตาจิต จะปรารถนาดีแล้วก็ปล่อยให้เขามีชีวิตนะ อันนี้คือทางจิตนะ แล้วก็ ผลที่จะได้คือเรา
ถุงใส่
ปล่อยชีวิตนะแล้วก็ได้สิ่งที่ตอบแทน แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น
ท่ามันแปลก
ใครจะใช้อะไรไม่รู้มันบางครั้งที่ว่านั่นใช่ไหม
ครับ
จะไปปล่อยปลาไหลกันนะคะ
เอามาให้หมด
ข้าวภาษาอังกฤษนี่คืออะไร
Rice
เดี๋ยวอีกไม่ต้อง
Water
ไปถึงไอ้ทำพิธีเสร็จที่จับอันไหนก็ใส่
มีหกตัว
ฐานจิตว่าไงนะขอฐานจิตหน่อยสิ จะได้เป็นตัวอย่าง
ให้เขาได้ดี
ย่อยฮอร์โมนได้
มีหกตัวใครจะเอา
ค่ะดาวเจ้า
อ้าวดาวเข้าไป
สองตัวเจ้า
ไอ้ดาวดาวกี่ตัว
สองตัว
สองตัวไปสี่ตัวของกู อ้าวแล้วให้ดาวเป็นตัวแทนปล่อย
เฮ้ยเอาไปหมดเลยบอยกลังเลยบอ
มาขอบอ
ไม่บอ
ใส่สองตัวก่อน แล้วอีกถุงหนึ่งก็ใส่สี่ตัว อันนี้ให้กับผู้ร่วมบุญนะผู้ร่วมบุญลูกหลานปู่พรหมอากง ร่วม ทั้งหมดสี่ตัว
สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้ง
พี่นัท
แกล้งได้แกล้งได้
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์
โอ้ บีบี
เอา มาเอา
อู้อู้บีบีจำ
ไม่เอามา ผมเมื่อไม่เอามา
นี่เห็นเป็นอาหารป่า เออ ดีๆในเมื่อมีกองเดียว
กระสอบมัน กบมันต้องอยู่ในกระสอบไม่เหลือกระสอบก็โดนหนี
ไปยืนตรงนั้นมันก็บอกหนูว่ามีกองเดียวอย่า
สาธุ ขอบารมีพระแม่ กวนอิมมหาโพธิสัตว์โปรดเมตตาประทานทิพยานลงณองค์แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เพื่อให้หัตถยาปานดี ได้ไปบูชาเพื่อขอความคุ้มครอง ทางจิตวิญญาณขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคล สุขสันติสันติสุขด้วยเทอญสาธุโอมมณีปัดเมหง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 โอม โอม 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 อ่ะนี่เนาะ ขอ บารมีพระแม่กวนอิมเขาไป บูชาเพื่อเจริญรอยตามพระแม่ เพื่อปลดทุกข์แก้ทุกข์ต่างๆเพิ่มสันติสุขให้แก่ตนเองเนอะสาธุ นะ วาง วางตรงนี้วางตรงนี้ ต่อไปอันนี้ก็เป็นองค์ให้เราติดตัวไปเลี่ยมกรอบติดตัวให้พระแม่คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยสาธุ ต่อไป อันนี้เป็นองค์เสือเป็นบรรพบุรุษของเราเพื่อให้คุ้มครองเราแคล้วคลาดปลอดภัย สิริมงคลสาธุ ต่อไป บัดนี้เนาะอันนี้ เป็นของคุณครูอรวรรณขยันงานเนาะ ของอาเตงของนุชแล้วก็ของ ของ ของนุชของเหมียวเนาะในการแก้ไขวิบากกรรมเกี่ยวกับพลังแห่งอาฆาตจองเวรต่างๆสาธุ โอมมณีปัดเมหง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 โอมขอบารมีพระแม่กวนอิมมหาโพธิสัตว์โปรดเมตตาแก้ไขวิบากกรรมเกี่ยวกับการจองเวรอาฆาตแค้นพยาบาทต่างๆของคุณครูอรวรรณของเตง ของนุชและของเหมียวขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นสิริมงคลสิริมงคลสุขสันติสุขสันติสันติสุขเทินสาธุโอม โอมนะโมพุทธิปัสสะนะโมพุทธิปัสสะนะโมพุทธิปัสสะนะโม ตีจงวงโพสัตนะโมตีจงวงโพสัตนะโมตีจงวงนะโมตีจงวงโพสัตโอ โอมสีชัยยะสาติสันติโอมโอมสีชัยยะสาติสันติโอมโอมสีชัยยะสาติสันติโอมโอมมะอโหสาติสันติโอมโอมมะโหสาติสันติโอมโอมมะโหสาติ สุขมงคลสุขสันติ
โต๊ะไม่พับเจ้าพับแต่ผ้าแดง
มาอีต่อแถวมา ต่อแถวครับ
เอา
ต่อแถวมา
เอาเอาจะไหน
เอาเอานี่ขึ้นโต๊ะเลยครับ
เอาหนักหนักหนัก
เอาออกมาครับเอา เอาออกบนโต๊ะเลย
ครับเอาวางเอาลงไปเยอะกว่านี้ก่อน
เดียวกันดีกว่าครับ
ให้ให้พ่อหยิบตะกร้าก่อน
ได้ได้แล้วบอกพ่อแล้วก็เดี๋ยวเสร็จก็ไปคืน เออไปตั้งเลยไปตั้ง
อันนี้เป็นอาหาร
อาหารสุกแล้วอ่ะ อาหารสุกเดี๋ยวอันนี้อาหารสุกแล้ว นี่อาหารดิบ อาหารดิบ ดิบ นี่หน่อยเราได้แล้ว เราไปกินหน่อย เหนื่อยนะเนี่ย เอาแรงนะเนาะ ลูกหลังให้ เดี๋ยวเอาเด็ก เอาไปเอาแบนมาให้ผู้ใหญ่เขากิน
มีอยู่ครับมีน้ำเกลือแร่มีอะไร
เกลือแร่เกลือแร่ไม่ เออเก่งเลย ผู้ใหญ่บ้านกันทั้งบ้านเลยเนี่ย มาถึงตอนลูกแล้ว
อ่าน้องน้ำเนาะมาบริจาคนะเนื่องในเทศกาลที่จะห่วง โอ้ต้องถ่ายปอละปออยู่ข้างในคนอยู่ข้างใน
ใช่ใช่
อ่าข้างในอ่าปอหันหน้ามาต้อยเออ
ที่ลูกชายเป็นแล้ว เป็นทั้งบ้าน นี่พ่อหลวงเสร็จแล้วก็แฟนแฟนเป็นเสร็จแล้วก็ลูกชายเป็น
อันนี้ก็เริ่มงานของพระโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วงในการเทกระจาดหรือว่าวันเกิดของตี่จั่งอ๊วงนี่ก็เรามาร่วมพอดีเลยร่วมกับ ผู้ประสบภัยทางน้ำที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เอาพ่อหลวงพ่อหลวงจะถ่ายรูปครับ
ก็เป็นสิบคนทำมาได้ได้ได้ครับ
ของลุงผมเสี่ยงเลยครับ
มามา
บริจาคเป็นงานของพระโพธิสัตว์ตี่จั่งอ๊วงนะ พระโพธิสัตว์ช่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัยทั้งอันนี้ทั้งของแห้งแล้วก็ของของเปียกของเปียกก็ทาน ได้แล้วก็ไปนำไปแจกจ่ายละแจกจ่าย โอเคสาธุสาธุ